อ่า สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับก็จะมา รีวิว เล่นนะครับ อ่า เล่นเน็ตฟรีนะครับ ก็ ใช้โปรแกรมไม่เลยเนี่ย นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่โปรแกรมไม่เลย ไหนไหน นี่นี่นี่ ใหม่ใหม่ครับเอาก็โปรแกรมไม่เลยเนี่ย นี่นี่นี่ คิมเกมเมอร์ก็จะได้มา พิสูจน์กันว่ามันเล่นเน็ตฟรีกันไหม เห็นคนอื่นเขารีวิวดีจังนะครับ ก็ จะมาลองดูกันนะครับ เน็ตฟรีตลอดชีพนะครับ อันนี้ครับก็ คิมเกมเมอร์ก็ ช่อง kim TV ของเราก็จะได้มารีวิวกันนะครับ ก็ ไปดูกันเลยอันดับแรกนะเราต้องเปิดเน็ตก่อน เห็นไหม แล้วเข้าไปในโปรแกรม เห็นไหมครับ ของเราเป็นของ True นะ ของ True นะ ถ้าเป็น ของ เอ ไอ เอส นะ ก็ต้อง ใช้คอนะ คอ เอ ไอ เอส ของ เว็บ ของ เอ ไอ เอส นั่นแหละ ก็ใช่นะครับ ตั้งเหมือนผมเลย ดูช้าๆไปด้วยกันนะ แล้วก็อย่าลืมที่ถูกถูกนะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดเซฟนะ ไปทางนี้ อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ให้เราเปลี่ยนเป็นประเทศไหนก็ได้นะ แต่ผมจะเลือกเป็น สหรัฐนะครับ ก็ไม่นานนะ ถ้าเครื่องที่เอาใหม่ก็ มันก็จะเป็น อันนั้น ตัวของประเทศไหนก็ได้ก็ ให้เอาให้เลือกเป็นสหรัฐมันจะง่ายกว่า รอดูกันนะครับว่ามันจะได้ไหม ได้แล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับ ไม่มีเงินนะครับ ไม่ได้สมัครเน็ตไว้นะ ดูนะครับ YouTube มันจะเด้งมาหน้า นี่มันคือมันเด้งมาหน้าของเว็บของมันนะ เว็บมันเนี่ย นี่นะ เว็บมันนะ หน้าเว็บมันเป็นอย่างนี้เอง มันไม่ได้ยากของของคนอะไรไม่รู้ เขาสร้างกันมานะ เดี๋ยวจะ ทิ้งชื่อโหลดได้ใน Play Store นะ ครับ นะ เห็นไหมครับ เข้าเน็ตได้ YouTube นะครับ Play Store ดีกว่า มั่นใจกว่าอีก Play Store นะ เข้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าไม่ได้ก็มาด่าผมเลยนะครับสำหรับ TrueMove นะสำหรับ วัน ทู คอ ทีแท็กก็ใช้เครือข่ายของพวก พวกที่คุณใช้ครับไปนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ